จิตจำนง คุณมนทา นะครับ คุณมนทานะครับหรือคุณโซดาน้ำนะครับจุดแทนนะครับ คุณจงรักสไตเนอร์ คุณอิสระศักดิ์ศรีแก้ว คุณแม่สมัยคุณธนัน นะครับ แล้วก็คุณแม่นกนาแก่
เปิ้ลนาคอนนะคะ ค่ะ ทุกท่านนะคะที่อยู่ใน ไลฟ์สดตอนนี้นะคะถือว่าทุกท่านได้ร่วมงานด้วยกัน
ครับคุณสยามโฟนนะครับถ้าอยู่นะครับทั้ง9ท่านนะครับขอเรียนเชิญมาจุดเทียนนพเก้านะครับ ครับบรมครูปีพาทมหาฤกษ์มหาชัย ครับทั้ง9ท่านนี้นะครับได้ทำการจุดเทียนนพเก้าทั้ง9ต้น ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับ ทำการจุดเทียนหนุนดวงนะครับ คุณแม่รัชนี คุณแม่ลุ่งนภา คุณเอวิน นะครับแล้วก็แม่วันเพ็ญ แล้วก็การงามแฮปพิวฮาวี่แฮปพิว แล้วก็คุณนฤมล คุณกุหลาบพร แม่บัวชมพู คุณสุพลกาวัน คุณหนูนิดสตอรี่นะครับ อีก10ท่านนะครับ10ท่านที่ได้ประกาศออกมานะครับด้านหน้านี้เลยนะครับ
เป็นการจุดเทียนนพเก้านะคะ
ครับส่วนเทียนหนุนดวงนะครับทั้ง10ท่านนะครับได้ออกมาแล้วยังครับ ทั้ง10ท่านนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ครับ รายชื่อทั้ง10ท่านนะครับแม่รัชนีนะครับแม่ลุงนภา ครับเอวิน คุณแม่วันเพ็ญ ก็การงามแฮปพิวฮาวีนะครับ คุณนฤมลพานแทนพานเพ่น นางกุหลาบพร แม่บัวชมพูคุณสุพลกาวันนะครับหนูนิดสตอรี่นะครับ ตาม นามรายชื่อทั้งหมด10ท่านนะครับ ขอเรียนเชิญ ทาง ลุงป้า ได้ทำการจุดแทนเลยนะครับ ครับและขอเรียนเชิญคุณ ปลาลมตึกตรองนะครับหรือป้าแอดนะครับได้ทำการจุดเทียนโภคทรัพย์นะครับขอเรียนเชิญครับ แล้วก็ขออีก8ท่านนะครับที่เป็นเจ้าภาพ องค์พญานาคประจำวันเกิดนะครับท่านใดที่เป็นเจ้าภาพ8ท่าน นะครับขอเรียนเชิญ ออกมาด้านหน้ามณฑลพิธีเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็จะให้ทางด้านลุงพลป้าแตนนะครับทำการจุดเทียนนะครับพญานาคทั้ง8พระองค์นะครับได้จุดแทนทุกท่าน นะครับที่ไม่ได้มานะครับ
ท่านใดนะครับที่เป็นเจ้าภาพนะครับ นั่งตามประจำวันเกิดของตัวเองนะครับจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ นั่งตามซุ้มไปเลยครับ4ทิศนะครับ
เมื่อประธาน นำโดยพระเดชพระคุณหลวงปู่กบและคุณชัยพลวิภา คุณสมพรลาโพ ได้ทำการจุดเทียนชัย สิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆัง พุทธังมหาประสิทธิเม ธัมมังมหาประสิทธิเม สังฆังมหาประสิทธิเม ขอแสงก็ดีตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมาจวบจนกระทั่งปัจจุบันชาตินี้ด้วยความรู้เท่าถึงการก็ดีรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีขอตั้งจิตขอกราบไหว้บูชาด้วยคำว่ายสานุภาวโตยคาเนวทัสเสนติพิงสนังยัมหิเจวานุยุนชันโตรตินทิวะมตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจปาปังกินจินปัสติเอวะมาทิคุณูเปตังปริตันตัมพนามเห จะขอตั้งจิตกล่าวคำขอขมาลาโทษด้วยคำว่าอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคามหาเทพมหาเทวาเราข้าพระเจ้าทั้งหลายขอกราบไหว้พระมามิหัง
ค่ะใครจะขอพร ก็ขอได้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในพิธีการนะคะบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนะคะ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในงานนะคะ ขอพรหรือว่า ไหว้สักการะได้เลยนะคะ
อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะ